วันนี้อากาศดีค่ะ เบิ่งเด้ อุ้ย ฮ้อน <laughs> ตรงนั้นน่ะหนองน้ำ เขาเจ้าสิไปยกยอแถวนั้น เขียวชอุ่มพุ่มไสว ไม่มีใบ อันนี้สระบัวค่ะ อุ้ย ฮ้อน <gasps> Very hot อายะ สวยค่ะ ธรรมชาติมาก บ้านพี่หมีนะ มาเด้อ บรรยากาศโอเคอะ นั่งกินเบียร์แซ่บ ขอคนไหนคอแป๊บก็มานะคะ <laughs> แม่ๆ มาเด้อ แต่วันนี้พี่หมีจะนำเสนอ ติงติงตะลิงติงติง คือว่าเวลาฝนตก เนี่ย สั่งดินเข้ามา 4,000 หิน หิน บ่แม่นดิน พี่อ้าย พี่อ้าย เวลาฝนตกน้ำมันสิมาหงตรงนี้เห็นบ่ ดู จะใส่หินหม่องนี้ แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นว่าบ่ใส่ เพิ่นว่าหญ้า เพิ่นว่าสิไว้ตัด ใส่หม่องนี้ 4,000 พะนะ ดู ดู กองอ้อยแอะแยะอยู่ <laughs> กองอ้อยแอะแยะอยู่นะคะ อันบ้านเพิ่นกำลังสร้าง บริเวณนั่นไง ต้นมะม่วงสองต้นสามต้น ยังบ่ทันได้เอารถมาเกรด วันนี้ไม่มีฝน มีแต่แดด ถ้าฝนตกมาล่ะเอ้ย ฝรั่งสิจม <laughs> ฝรั่งจะจมนะคะ ฮกปานหยัง <laughs> โต๊ะกินข้าว โต๊ะนั่งดริงก์นะคะ ตรงนี้จะนั่งดริงก์พี่หมีทุกวัน กาแฟ ให้บรรยากาศมาอยากพิร่ำพิไร เอ้า ลองในพลเพลง